เสียงของความผูกพันจากครอบครัวทรู
เราเป็นคุณแม่นะคะทำงานต่างจังหวัดเยอะใช้เทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยค่ะเข้ามาช่วยดูแลลูกวิดีโอคอลคุยกับลูกที่บ้านก็ได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็แบบเรียลไทม์มากเลยค่ะ True ห้าจี ทำให้ชีวิตครอบครัวเป็นไปอย่างสะดวกอบอุ่น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ connect กันได้ค่ะ
โหใช้นานมากแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนไลฟ์สดเลยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบไลฟ์ขายของหนักมากๆสัญญาณ ห้าจี ก็คือแรงภาพชัดมากๆเวลาแพรไปคาเฟ่ต่างๆแพรก็พกแว่นไปด้วยเหมือนกันนะคะแล้วแพรก็จะไลฟ์สดตรงนั้นเลย True ห้าจี มันเป็นแบบทุกอย่างของชีวิตแพรแล้ว
ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ บางครั้งส่งงานผ่านทางโทรศัพท์สัญญาณ True เนี่ยอัพได้เร็วไฟล์หนักแค่ไหนก็ส่งได้ค่ะ ไปเที่ยวกับเพื่อนถ่ายรูปก็จะลงรัวๆ เล่นได้ไม่มีสะดุดเลยค่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจก่อตั้งบริษัทมา ยี่สิบ ปี ใช้ True ทั้งหมดเลยครับ บางครั้งมีปัญหาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยคืออะไรไปที่ช็อปพนักงานเนี่ยก็จะแนะนำว่าแพ็กเกจนี้เป็นแบบนี้แบบนี้เหมือนกับสมาชิกในครอบครัวแนะนำสิ่งที่ดีต่อการไม่คิดจะเลิกกันแน่นอนครับ
ทรูมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนอย่างแท้จริง ทรู จึงได้รับรางวัลเครือข่ายอันดับหนึ่งเร็วแรงสุดในไทย ห้า ปีซ้อนจาก nPerf True ห้าจี เครือข่ายอัจฉริยะที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า และครอบคลุมกว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย